โรงเรียนแม่กุวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 616 บ้านแม่กุน้อย หมู่ที่ 7 ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน บริหารโรงเรียนโดย ดร.ลาวัลย์ เกติมา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนแม่กุวิทยาคม มีจุดเน้นและอัตลักษณ์ด้านคุณธรรมของสถานศึกษาคือ มีระเบียบวินัย ความพอเพียง จิตสาธารณะ และความซื่อสัตย์ โดยดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะการดำเนินชีวิตที่ดี สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้การบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม การสร้างสรรค์คนดีด้วยนวัตกรรมดอกแคโมเดล ซึ่งโรงเรียนแม่กุวิทยาคม ได้รวบรวมผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ ที่เป็นไปตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมของสพฐ.ระดับ 2 ดาว จำนวน 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนแม่กุวิทยาคม มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่ดี ภายใต้การปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพ ภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สะอาด สวยงาม ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝัง ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนที่หลากหลาย มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบ มีแผนปฏิบัติงานประจำปี ด้วยการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น โครงการการอบรมยุวชนคนคุณธรรม การดำเนินงานโครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยได้มีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ ของสถานศึกษาอันได้แก่ การจัดแสดงนิทรรศการโรงเรียนคุณธรรม ในกิจกรรม เปิดบ้านวิชาการ เว็บไซต์งานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เพจเฟซบุ๊กของโรงเรียนคุณธรรม มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายภายในและภายนอกโรงเรียน รวมถึงหน่วยงานทางศาสนา เครือข่ายผู้ปกครอง และร่วมเป็นเครือข่ายส่งเสริมคุณธรรมในสถานศึกษา ร่วมกับมูลนิธิยุวพัฒน์ ส่งผลให้โรงเรียนแม่กุวิทยาคม มีผลงานเชิงประจักษ์ด้านสถานศึกษา ดังนี้ โรงเรียนแม่กุวิทยาคม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ1ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนแม่กุวิทยาคม ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการระดับชาติ ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับยอดเยี่ยม ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาที่มีองค์กรเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนแม่กุวิทยาคมได้รับผลการประเมินระดับ A คะแนน 88.4 คะแนน โรงเรียนแม่กุวิทยาคมได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 การประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวลาวัลย์เกติมา ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่กุวิทยาคม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงานที่มีการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาโรงเรียนคุณธรรม การสร้างสรรค์คนดีด้วยนวัตกรรมดอกแคร์โมเดล ที่นำสู่การปฏิบัติงาน และพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาครูผู้สอนให้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ใช้นวัตกรรมโครงงานคุณธรรมในการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคนและครองงาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติทั้งจากหน่วยงานภายใน และภายนอกเชิงประจักษ์อย่างสม่ำเสมอ ดังนี้ นางสาวลาวัลย์เกติมา เป็นผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2565 จากสมาคมผู้บริหารหญิง โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 นางสาวลาวัลย์เกติมา เป็นผู้ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศ ประจำปี 2564 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 3 ด้านครู ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนแม่กุวิทยาคมทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยครูมีการประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในทุกด้าน มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ครูแกนนำ ที่มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำสู่การพัฒนาโครงงานคุณธรรม เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่งผลให้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ด้านครู ดังนี้ นางสาวพัชรินทร์วงศ์นันตา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 นางสาวนุชิดาตันทา นายพไทยพงษ์ภักดีรุจีรัตน์ และนายวริศราวันเครือ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือจังหวัดน่าน นายวสันต์ศิรใจ นางสาวเขมนัสแก้วคำเครือ นายสุพิษคำมูล ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีมัธยมตาก ประจำปี 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตาก นางสาวลาวัลย์เกติมา นายจอมใจหมื่นนรา นางสิริพันธ์วุฒินนทนันชัย นางกัลยาณีเรืองฤทธิ์ และนางสาวอุทัยวรรณสิงห์ทอง ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีแม่สอด เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอแม่สอด นางสาวนิจารีศิครินคำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง ในการประกวดครูต้นแบบ STEM Education ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก นายณัฐ คำธร ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ประเภทการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการประกวดผลงานนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตาก นางสาวพิชยาวงศ์อำนาจ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนของหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดตาก เข้าร่วมกิจกรรม MOE Speech Contest โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพในศตวรรษที่ 21 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนแม่กุวิทยาคมทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีการประพฤติปฏิบัติตน ครองตนด้วยระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะและความซื่อสัตย์ บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีร่วมกัน เกิดการสร้างเครือข่ายนักเรียนแกนนำด้านคุณธรรม ที่สามารถถ่ายทอดและเผยแพร่สู่สมาชิกในห้องเรียน เกิดความเป็นเลิศด้านการแก้ไขปัญหา ด้วยการเป็นนวัตกรที่มีคุณภาพ กล้าคิด กล้าพัฒนา และต่อยอดโครงงานคุณธรรมในรูปแบบที่หลากหลายในระดับห้องเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีจิตสาธารณะ ทำความดีด้วยหัวใจ มีจิตอาสา ช่วยเหลือและเข้าร่วมงานประเพณีในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ภายใต้การประสานความร่วมมือ ช่วยเหลือ ส่งเสริม และสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดำเนินงานร่วมกัน ทั้งบ้าน วัด และโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนแม่กุวิทยาคม เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม และใช้กระบวนการวิจัย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ Excellent Organization อย่างยั่งยืน ปัจจุบัน โรงเรียนแม่กุวิทยาคม มีผลงานเชิงประจักษ์อย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งยังได้ตั้งปณิธานที่จะพัฒนาและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหาร ครู และนักเรียนตามคุณธรรมเป้าหมาย และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนสืบต่อไป